สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับน้ำเชียร์วันที่ สิบเอ็ด กันยายน หกสิบหกนะคะท่านผู้ชม คลิปนี้จะไปออกอากาศวันที่ สิบสอง กันยายน หกสิบหก ค่ะท่านผู้ชม เพราะว่าพอเพิ่นเอาว่างช่วงย่ำคะแลงกลางคืนจังสี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ น้ำเชียร์ก็ว่าจะไปเก็บบรรยากาศข้างนอกค่ะ อันให้พี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ อยู่กระท่อมหน่อย <laughs> ฝนตกค่ะท่านผู้ชมค่ะ เวลานี่ก็คือเวลาสองทุ่มกว่าๆค่ะท่านผู้ชม ฝนก็เริ่มตกแล้ว เมื่อคืนก็เริ่ม ตกตั้งแต่เที่ยงคืนไปค่ะท่านผู้ชมค่ะ นี่ก็ตกดีเนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะ ฝนก็เลยค่ะ เอาตัวเลขนี่ก็จะเป็นของพ่อเทพบุตรเด้อค่ะท่านผู้ชม หลังจากพอปล่อยไป วิ่งบนสองหลักสิบค่ะ คลิปต่องวดเนาะค่ะ อพอจับคู่ก็คือสองหก สองแปด สองเก้าค่ะ เน้นทุกตัวค่ะมีสามคู่ค่ะ ส่วนหลักสิบลางพอให้ สามสี่ห้าหกค่ะ จับคู่ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าสามค่ะท่านผู้ชมค่ะแต่ต่องวดพอกระฝากวันเกิดของพอมากะวันเกิดวันที่สิบห้าเดือนนี้ค่ะท่านผู้ชม ค่ะโค้งสุดท้ายของพอจังสี่ล่ะค่ะงวดบังหันนี่พอกะให้ เจ็ดแปดตรงๆค่ะท่านผู้ชมวิ่งบนล่าง เจ็ดกับหนึ่งค่ะจับคู่เจ็ดแปดค่ะ เอาโค้งสุดท้ายพอจะมาย้ำให้เป็นตัวใดก่อนอื่นจะไปรับชมรับฟังตัวเลขของพอเทพบุตรน้ำเชียก็ขอขอบพระคุณพอที่ส่งแนวทางให้น้ำเชียส่งต่อให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งเป็นแนวทางเด้อค่ะท่านผู้ชม ไปรับชมรับฟังพอกันเลยเด้อค่ะ พ่อสวัสดีค่ะ
อ่าหวัดดีหวัดดี
ฝนตกบ่พ่อ
อันบ่มีมื้อนี้บ่มี
อันเดี๋ยวนี้ฝนตกบ่แข้งดิพ่อ
บ่บ่มีฝน
ค่ะอันอยู่น้ำ
อ่า
อยู่น้ำเชี่ยเขามาในบ้านเลยค่ะพ่อที่แรกว่าจะไปอัดพ่ออยู่กระท่อมหน่อยค่ะ
โอ้กระท่อมน้อยเอามาใหม่นั่นบ่
ค่ะอันไปบ่ได้พ่อฝนตกแห้งตอนนี้ค่ะเอาพ่อบานี้โค้งสุดท้าย
อ่า
อ่าย้ำให้มันคืองวดเจ็ดแปดเด้อพ่อ
โอ้ อืม
ค่ะ
ที่คือเก่าบ่ล่ะฮะ
สิบ่คือเก่าอยู่บ่พ่อ
อืม หายไปแล้วหายไปแล้วสามคู่เนาะ
<laughs> ค่ะให้ไปแล้วสามคู่บนเนาะพ่อสองหกสองแปดสองเก้าค่ะ
สามคู่ อืม
ค่ะ
เสริมเข้าไปอีกตัวหนึ่ง
เสริมเข้าไปอีกโค้งสุดท้ายค่ะท่านผู้ชม ค่ะ
อ่าเจ็ดสองเจ็ดนี่เนาะตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง
สองเจ็ดเนาะพ่อ
สองเจ็ด
ค่ะสองเจ็ดโค้งสุดท้ายมาเพิ่มค่ะ
ผมคอย
บนเนาะพ่อ
แต่ว่า แต่ว่าเลขเจ็ดนี่เด่นหาสูตรเด่นเบิดทั้งหาหาสูตรเจ็ดนี่
อืม
แต่ว่าพอมาเป็นเป็นเลขเลขรับหน่วยดิ
ค่ะ
เป็นตัวเด่นมาเป็นตัวรับอีกรับหน่วย
อืม ค่ะ
อืมจังไรก็สิลองเบิ่งละเลขตัวนี้
ค่ะ สู่กับดับสูตรเจ้าของเนาะพ่อ
สูตรเจ้าของมันรับหน่วย
ค่ะ
แต่เลขเจ็ดออกมาเป็นตัวเด่นอันนี้
ค่ะ
คันว่าออกสองเจ็ดน่ะก็คือเลขสามคู่ที่ให้ไปแล้วนะ
อืม คันบ่ออกสองเจ็ดโค้งสุดท้ายก็จะไปออกอ่าชุดแรกที่พ่อให้ก็คือสองหกสองแปดสองเก้าเนาะพ่อ
แม่น แม่น
ล่างละพ่อบัดเนี่ย
ล่างก็ที่ว่าตัวเก่านี่บ่ตัวให้ไปเมื่อนั้นน่ะ
ล่าง อ่าวางหลักสิบที่สามสี่ห้าหกเนาะพ่อ
แม่น
ค่ะพ่อประกบคู่ให้ห้าเจ็ดห้าแปดห้าสามค่ะ
เออ ห้าสาม
ค่ะ
เอออันสามคู่นี่ละ
ค่ะบ่เพิ่มแม่นบ่พ่อล่าง
อ่า บ่เพิ่มจำนี่ละ
อ๋อ มาโค้งสุดท้ายเม็ดเดียวค่ะท่านผู้ชม
วิ่งสุดท้ายมันเดียว
ค่ะสองเจ็ดค่ะ
สองเจ็ด
สองเจ็ดค่ะท่านผู้ชม
กันลักลักร้อยก็สิว่าลักร้อยก็สิว่าสามเจ็ดเก้านี่บ่ฮะ
ค่ะ หลักร้อย
ลักร้อยลองมึงลักร้อยเลยสามเจ็ดเก้า
หลักร้อยเนาะพ่อเนาะ หลักร้อยสามเจ็ดเก้าค่ะ
อ่า
สามเจ็ดเก้าเอ่อถ้าถ้าเอาใส่ก็จะหนึ่งคู่สองคู่สามคู่สี่คู่เนาะพ่อ
สี่คู่
สี่คู่
มันก็ขึ้นว่าหลายบทบ่ล่ะเนี่ยเก้าเอาเก้าเป็นตัวเด่นกว่าหมู่ไป
โอ้เก้าเนาะพ่อก็จะเป็น
เก้า
เดี๋ยวน้ำเสียเสียลงสามตัวให้นำค่ะ ก็จะเป็น
อืม
อ่าเก้าสองเจ็ดเก้าสองหกเก้าสองแปดเก้าสองเก้านี่ละเลขหาบเลขเบิ้ลนี่ละค่ะ <laughs> ค่ะ
อืม
ก็จะได้สี่คู่เนาะพ่อ
อ่ามัน แม่นอันเลขสองนี่
ดับพ่อ
อืมแต่ว่าพ่อนี่ว่าเด่นนะดิของพ่อนี่ตัวเดียวหลักสิบเลย
อืม ค่ะ ดับชนเด่นเนาะพ่อ
ตัวเน็ต
ค่ะดับ
เจ็ดสองเจ็ดอันสองเจ็ดบ่ออกก็คือออกสามคู่นี่เลยสองหกสองแปดสองเก้า
อื ม ค่ะพ่อ อ่า ตัวดับก็คือตัวเกิดเนาะพ่อ
ตัวรับคือตัวเกิด
เหมือนเอ่อแบบว่า มีเข้ามีหลุดคือกันเนาะพ่อ
อืมพ่อก็สิเน้นตัวนี้คือกันนะสองเจ็ดนี่นะ
<laughs> ค่ะ
อ่าชุดมันก็นั่นอยู่
เอา กินข้าวแลงกับหยังพ่อ
โอ้ยมีถึง สองอย่างอาหารตัวเดียวเป็นเฮ็ดเป็นสองอย่างหมกกับมันซุปหน่อไม้นะ
บ่โอ้ยคือกันเลยพ่อน้ำเชี่ยก็กินคือกัน
เออ
อันแกงหน่อไม้แต่มื้อเช้าพุ่นเนาะ
ซุปหน่อไม้ต้มห้าหลาย
ค่ะ
อืม
แกงหน่อไม้แต่มื้อเช้าช่วงนี้หน่อไม้เกิดเนาะพ่อ
มีหน่อไม้เกิดหน่อไม้เฮ็ดแปรรูปหลายๆอย่างเนี่ยเดียว
ค่ะ เนาะพ่อซุปหน่อไม้แกงหน่อไม้ค่ะท่านผู้ชม
อ่า
ต้มหน่อไม้กินกับป่นค่ะ
แม่นก็คน
ค่ะบ้านนอกก็
อัน
กินง่ายๆเนาะพ่อ
อันลูก ได้ตัวใดเรียนตัวเรียนตัวใดบัดนี้
อันตัวเด่นตัวไหนติพ่อ
อืม
ตัวไหนก็มีแต่ว่าดับเนาะพ่อ
ฮะ
ตัวไหนก็มีแต่ตัวดับถ้ามื้ออื่นก่อนพ่ออันทางคาเพิ่นส่งมาให้สิได้อันเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งพ่อ
เออ อ่าพ่อกับเบิ่งอยู่เด้น้องน้องลูกพ่อกับเบิ่งอยู่ทุกทุกคลิปอยู่เด้
ค่ะ ค่ะ ค่ะพ่อก็
อ่า
ซ่อมเบิ่งทุกคลิปอยู่เนาะพ่อ
แต่ชอบเบิ่งที่ชอบเบิ่งเออเรียกที่ตรงกันตัวใดเนาะก็คือคิดว่าจังซี่อยู่เนาะ
<laughs> อื
แต่น่าจะน่าที่ตรงกันบ่เนาะเนาะ
ม ค่ะเอาพ่อบัดนี้น้ำเชียก็จะรบกวนพ่อส่ำนี้เด้อพ่อ
อ่าอ่าอ่า
ค่ะขอบพระคุณพ่อหลายๆอยู่ดีมีแรงเด้อพ่อนอนหลับฝันดีสวัสดีค่ะ
อ่าโชคหมานลูกโชคหมาน
ค่ะเอาค่ะท่านผู้ชมเพิ่นโค้งสุดท้ายคาใจเพิ่นเพิ่นให้สองเจ็ดเม็ดเดียวค่ะเพิ่นวางหลักร้อยที่สามเจ็ดเก้าค่ะเพิ่นมักเก้าค่ะท่านผู้ชมเพิ่นมักเก้าเดี๋ยวน้ำเสียประกบให้เพิ่นวางไปแล้วแต่ต้นคลิปก็คือสามคู่สองหกสองแปดสองเก้าค่ะท่านผู้ชมมาโค้งสุดท้ายเพิ่นมาย้ำให้อีกก็คือสองเจ็ดค่ะสองเจ็ดค่ะเลขเพิ่นบ่ต้องกลับเด้อค่ะเพิ่นวางหลักสิบก็คือหลักสิบค่ะหลักสิบคือหลักสิบคือสองเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะน้ำเชี่ยก็เอาหลักร้อยพอใส่ให้ก็คือเก้าสองเจ็ด เก้าสองหก เก้าสองแปด เก้าสองเก้าเลขหาบเลขเบิ่นเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะเลขล่างยังปกติค่ะเลขล่างยังปกติก็คือหลักสิบล่างกับสามสี่ห้าหกค่ะพอเป็นประกบคู่ให้ก็คือห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าสามค่ะสำหรับคลิปนี้พอกันคลิปหน้าอยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคนเด้อค่ะท่านผู้ชมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้ำเชียกับเก่ามาเชียกับอูน้ำชัยนะเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะโชคดีทุกท่านสวัสดีค่ะ